สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้อยู่กับช่องกระต่ายพระเครื่องนะคะ วันนี้ก็มีพระเครื่องสวยๆมาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆสนใจสามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้นะคะ หรือว่าโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยที่เบอร์ 0949549801 นะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วย และก็ส่งฟรีให้ทุกรายการเลยนะคะ อันนี้อยู่กันที่ EP ที่ 50 ของน้องนะคะ วันนี้ก็รวบรวมพระสวยๆมาแบ่งปันให้กับพี่ๆนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะคะ รายการที่ 1 เป็นองค์นี้นะคะ ปั๊มเงินปั๊มทองนะ เป็นองค์นี้นะคะ ส่องให้ดูหน้านะคะ เป็นงานหน้ากากนะคะ เป็นงานหน้ากากนะคะ เป็นงานหน้ากากแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตขยับไฟแป๊บนึงนะ มาส่องรายการที่ 1 ให้ดูใหม่นะคะ เป็นงานหน้ากากแบบนี้นะคะ องค์ที่ 1 นะ องค์ที่ 1 นะคะ เป็นงานหน้ากากแบบนี้นะคะ องค์ละ 400 บาทนะคะ องค์นี้องค์ละ 400 บาทนะคะ องค์ที่ 1 ต่อไปองค์ที่ 2 เป็นงานชุบสีทองมานะคะ เป็นงานชุบสีทองมา สีทองแบบสวยๆเลยนะคะ องค์นี้นะ องค์ละ 400 บาทรายการที่ 2 นะคะ องค์ละ 400 บาทรายการที่ 2 เป็นงานชุบสีทองมานะคะ ทองสวยๆแบบนี้เลยนะคะ สีทองสวยๆแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ นี่นะคะ องค์ที่ 2 นะ องค์ละ 400 บาทนะคะ ต่อไปองค์ที่ 3 เป็นสาริกานะ เป็นสาริกาหน้ากากเงินนะคะ องค์ที่ 3 นะคะ องค์นี้เป็นองค์ที่ 3 นะคะ องค์ละ400บาทนะคะ องค์ละ400บาทนะคะสำหรับเช้านี้ก็คัดแบบสวยๆมาเลยนะคะ ก็คัดแบบสวยๆมาให้พี่ๆกันเลยนะคะองค์นี้เป็นองค์ที่3นะ องค์ละ400บาทนะคะองค์ละ400บาทนะคะ องค์ที่3ต่อไปองค์ที่4นะคะองค์นี้เป็นองค์ที่4นะคะ องค์ละ400บาทเหมือนกันนะคะองค์ละ400บาทเหมือนกันนะคะส่องให้ดูหน้ากันใกล้ๆนะคะ ส่องให้ดูหน้าดูผิวกันใกล้ๆนะคะสวยๆเลยนะคะองค์นี้นะ องค์นี้นะคะรายการที่4นะคะองค์นี้เป็นรายการที่4นะคะ องค์ละ400บาทนะคะ องค์ละ400บาทรายการที่4นะคะ ต่อไปรายการที่5เป็นงานหน้ากากเหมือนกันนะคะเป็นงานหน้ากากเหมือนกันนะคะ องค์นี้องค์ที่5นะคะองค์นี้องค์ที่5นะคะ เป็นงานพุทธศิลป์นะคะหน้ากากสี ทองทองแบบนี้เลยนะคะลองดูลองชมให้ชอบใจถูกใจนะ ลองดูลองชมให้ชอบใจถูกใจกันนะคะองค์นี้รายการที่5นะคะองค์ละ400บาทนะคะเป็นงานหน้ากากนะองค์ละ400บาทนะคะ ต่อไปรายการที่6ต่อไปรายการที่6เป็นงานลงยานะคะลงยาสีน้ำเงินลงเต็มแบบนี้เลยนะคะ ลงยาสีน้ำเงินลงยา มีลงยาจีวรด้วยนะคะองค์นี้นะ องค์นี้ขอที่องค์ละ400บาทนะคะ องค์ละ400บาทนะคะองค์นี้นะ อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ องค์ที่6นะคะลงยาสีน้ำเงินนะองค์ละ400บาทนะคะ องค์ละ400บาทนะคะองค์นี้เป็นองค์ที่6นะคะต่อไปองค์ที่7องค์ที่7เป็นลงยาสีเขียวนะองค์ละ400บาทนะคะอันนี้เป็นองค์ที่7นะคะ แบบนี้เลยนะคะแบบนี้เลยนะคะองค์ที่7นะ นี่นะคะ องค์ละ400บาทนะคะต่อไปองค์ที่8องค์ที่8องค์นี้500บาทนะคะ องค์นี้อยู่ที่500บาทนะคะลงยาเต็มๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ลงยาเต็มๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะส่องให้ดูหน้าใกล้ๆกันเลยนะคะ ส่องให้ดูหน้าใกล้ๆกันเลยนะคะ แบบนี้เลยนะ อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ เขียนว่ารวยหมื่นล้านนะ นี่นะคะ สวยๆแบบนี้เลย สวยๆตัวอักขระยันต์ชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้รายการที่ 8 นะ องค์นี้เป็นรายการที่ 8 นะคะ องค์ละ 500 บาทนะคะ ต่อไปรายการที่ 9 เป็นงานลงยาสีแดง เป็นงานลงยาสีแดงนะคะ องค์นี้ที่ 400 บาท องค์นี้น้องคิดที่ 400 บาทนะคะ องค์นี้เป็นองค์ที่ 9 นะคะ องค์ที่ 9 นะคะ หลวงพ่อยืนนะ องค์ละ 400 บาทนะคะ ต่อไปองค์ที่ 10 เป็นหลวงพ่อยืนเหมือนกันนะคะ เป็นหลวงพ่อยืนเหมือนกันนะคะ แต่อันนี้จะเป็นงานหน้ากากสีทองแบบนี้นะคะ เป็นงานหน้ากากสีทองแบบนี้นะ องค์ละ 400 บาทนะคะ องค์ละ 400 บาทนะคะ ด้านหลัง อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ เป็นงานหน้ากากสีทองแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ 10 องค์ละ 400 บาทนะคะ ต่อไปรายการที่ 11 ต่อไปรายการที่ 11 นะคะ เป็นงานลงยาแดง เป็นงานลงยาแดงนะคะ แบบนี้เลยนะคะ แบบนี้เลย องค์ละ 500 บาทนะคะ องค์ละ 500 บาทนะคะ รายการที่ 11 นะ ต่อไปรายการที่ 12 เป็นงานหน้ากากทองนะคะ องค์ละ 500 บาทเหมือนกันนะคะ องค์นี้องค์ละ 500 บาทเหมือนกันนะคะ ส่องให้ดูกันใกล้ๆนะคะ ส่องให้ดูกันใกล้ๆชัดๆเลยนะคะ แบบนี้เลยนะ แบบนี้เลยนะคะ องค์ที่ 12 นะ องค์ละ 500 บาทนะคะ องค์ละ 500 บาทนะคะ ต่อไปองค์ที่ 13 เป็นองค์นี้เลยนะคะ เป็นงานหน้ากากสีทองลงยาสีแดงนะ เป็นงานหน้ากากสีทองลงยาสีแดงนะคะ องค์นี้น้องขอที่ 800 บาทนะคะ องค์นี้น้องขอที่ 800 บาทนะคะ ลองดูลองชมกันได้นะ สวยๆเลยนะคะ องค์นี้นะ สวยๆเลยนะคะ องค์นี้นะคะ องค์นี้รายการที่ 13 นะ องค์ละ 800 บาทนะคะ องค์ที่ 13 นะคะ องค์ละ 800 บาทนะ ต่อไปองค์ที่ 14 ก็เหมือนกันเลยนะคะ เหมือนกันเลยนะ องค์ละ 800 บาทเหมือนกันเลยนะคะ เดี๋ยวส่องให้ดูด้านหลังนะ เดี๋ยวส่องให้ดูด้านหลังกันนะคะ องค์นี้นะ องค์ละ 800 บาทนะคะ อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ ลองดูลองชม ชอบองค์ไหนก็ลองเลือกดูได้เลยนะคะ ชอบองค์ไหนก็ลองเลือกดูได้เลยนะ ต่อไปรายการที่15นะคะ เป็นงานหน้ากาก2ชิ้นแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นงานหน้ากาก2ชิ้นนะคะ รายการที่15นะ องค์ละ800บาทเหมือนกันนะคะ องค์ละ800บาทเหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นรายการที่15นะคะ หน้ากาก2ชิ้นนะ รุ่นรวยหมื่นล้านสมปรารถนานะคะ รวยหมื่นล้านสมปรารถนานะ องค์นี้นะคะ องค์ที่15นะ ต่อไปองค์ที่16นะคะ องค์ที่16เป็นองค์นี้เลย องค์ละ500บาทนะคะ องค์ละ500บาทนะคะ เป็นเหรียญเนื้อผงนะคะ เป็นเหรียญเนื้อผงนะคะ มีจีวรกับ เกศานะคะ มีจีวรกับเกศาท่านมาแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นหน้า สองหน้าให้ดูนะคะส่องหน้าให้ดูกันใกล้ๆนะคะ ใส่กรอบมาเรียบร้อยแล้วนะคะ องค์นี้น้องขอที่500บาทนะคะ องค์นี้น้องขอที่500บาทนะคะ ราคาเบาๆเลยนะพี่นะ องค์ที่16นะคะ ต่อไปองค์ที่17นะ องค์ที่17เป็นพระเนื้อผงสีขาวๆองค์นี้เลยนะคะ นั่งเมฆนะคะ องค์ที่17นะ น้องขอที่500บาทใส่กรอบมาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ใส่กรอบมาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นรายการที่17นะคะ อันนี้เป็นรายการที่17นะคะ ต่อไปรายการที่18นะคะ ต่อไปรายการที่18นะคะ เป็นองค์นี้นะคะ เป็นองค์นี้นะคะ รายการที่18เป็นองค์นี้เลยนะคะ เป็นองค์นี้เลยใส่กรอบมาสวยๆหน้ากากสี เงินแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้องค์ละ 600 บาทนะคะ องค์นี้องค์ละ 600 บาทนะคะ ก็สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ก็สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่ 19 นะคะ รายการที่ 19 องค์ละ 900 บาทนะคะ องค์นี้องค์ละ 900 บาทใส่กรอบเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่กรอบเรียบร้อยแล้วนะคะ ลองดูลองชมได้นะคะ ลองดูลองชมกันก่อนได้เลยนะคะ องค์นี้เป็นองค์ที่ 19 นะคะ องค์ที่ 19 นะ ต่อไปองค์ที่ 20 นะคะ ต่อไปองค์ที่ 20 เป็นองค์นี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นองค์ที่ 20 นะคะ แบบนี้เลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ องค์ที่ 20 นะ องค์ละ 900 บาทนะคะ ต่อไปองค์ที่ 21 องค์ที่ 21 เป็นองค์นี้เลยนะคะ ยิ่งมี ยิ่งมี รุ่นยิ่งมียิ่งรวยรวยนะคะ องค์นี้องค์ที่ 21 นะคะ องค์นี้องค์ที่ 21 นะคะ หน้าหลวงปู่แบบนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ รายการที่ 21 นะคะ เปิดที่ 600 บาทนะคะ รายการที่ 21 องค์นี้เปิดที่ 600 บาทนะคะ แล้วก็รายการที่ 22 องค์นี้เปิดที่ 800 บาทนะคะ องค์นี้น้องเปิดที่ 800 บาทนะคะ ลองดูลองชมนะคะ ลองดูลองชมกันได้นะ เลือกมาแบบสวยๆเลยนะคะ เลือกมาแบ่งปันพี่ๆกันแบบสวยๆเลยนะคะ ลองดูนะคะ ตัวยันตัวหนังสือคมชัดเจนทุกตัวเลยนะคะ รุ่นนี้นะ องค์นี้น้องขอที่ 800 บาทนะคะ แล้วก็รายการสุดท้ายรายการที่ 23 นะคะ ยังมีเรทแบ่งปันให้กับพี่ๆนะคะ 1,500 บาท น้ำหนัก 4 บาทนะคะ 1,500 บาท น้ำหนัก 4 บาทนะคะ ส่องให้ดูหน้าท่านใกล้ๆนะคะ องค์นี้นะเรทหลวงพ่อรวยนะคะ องค์ละ1เขาเรียกว่าไงนะ 1,500 บาทอะค่ะ ชิ้นนี้ 1,500 บาทนะ สวยๆเลยนะคะ สวยๆเลยนะคะ หน้าสวยๆคมๆแบบนี้เลยนะคะ หน้าสวยๆคมๆแบบนี้เลยนะคะ รายการสุดท้ายนะคะ รายการที่ 23 นะ ยังไงก็ขอฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ ฝากกดติดตามน้องด้วยนะ เดี๋ยวจะหาพระสวยๆมาแบ่งปันให้กับพี่ๆนะคะ ขอบคุณค่ะ